เปิดโผละคร รอยรักรอยบาป สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คว้าดาราสาวคนนี้รับบทคุณหญิงระย้า สิ้นสุดการรอคอยกับผลงานพีเรียดฟอร์มยักษ์แห่งปี รอยรักรอยบาป ที่เคยออกอากาศในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ที่นำแสดงโดยนักแสดงมากฝีมืออาทิ เจี๊ยบ โสภิตณภา ขวัญ อุษามณี เบน ปุณยพร อ๊อฟชนะพล และ อ่ำ อมรินทร์ ซึ่งจะนำกลับมารีเมคในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยค่ายดาราวิดีโอ ที่จะกลับมาสร้างตำนานอีกครั้ง คว้าเอานักแสดงตัวท็อปมาเจอกันได้แก่ อ๋อม อรรคพันธ์ เจี๊ยบ พิจิตตรา เกรซ พัชร์สิตา กุ๊กกิ๊ก กชกร และพลอย รัณดภา ทั้งนี้ยังมีนักแสดงรุ่นใหญ่ ภูมิ เกียรติภูมิ ปิ่น ชรินพร เบน ชนกนันท์ บิ๊กเอ็ม สุเมธา อ๋อม ปัญชยา งานนี้เราจะได้เห็นเจี๊ยบ พิจิตตรา โชว์ฝีไม้ลายมือในบทบาทคุณหญิงทองระย้า ที่มาเจอกับอ๋อมในบทบาทพระยาวิสูตร ขณะที่สาวเกรซรับบทเป็นจวน บอกได้เลยว่าเวอร์ชั่นแซ่บ เข้มข้นและน่าติดตามมาก